สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในรายการพบหมอเด็กจุฬาภรณ์ รายการที่จะมอบทั้งสาระและความรู้เกี่ยวกับสุขภาพของเด็กๆ ให้แก่คุณแม่มือใหม่ และผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่อง โรคโลหิตจางในเด็กค่ะ จะน่าสนใจแค่ไหน เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์ปรีดา วานิชเศรษฐกุล กุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคเลือดและโรคมะเร็งในเด็ก จะสังเกตได้อย่างไรว่าเด็กซีด ถ้าผู้ปกครองเคยมีบุตรหลานมาก่อนนะครับ แล้วก็บุตรคนเล็กหรือว่าคนน้องเนี่ยเขาดูขาว เขาดูเลือดไม่เข้มนะฮะ ดูดูจางดูเซียวกว่าคนพี่เนี่ยเราก็จะดูออกได้นะฮะ หรือบางครั้งเด็กที่เขาไปเล่นที่กลางแจ้งนะถูกแสงแดดแล้วมันจะเห็นแตกต่างจากเด็กคนอื่น ดูเหมือนจะขาวกว่าเด็กคนอื่น อย่างนั้นเป็นการมองจากภายนอกนะครับ ดูที่หน้าดูที่มือดูที่เล็บนะฮะหรือดูที่ปาก นอกจากนี้เนี่ยดูที่กิจกรรมของเด็กฮะว่าเด็กนั้นเขาดูมีความ ความซนหรือความเล่นได้เหมือนปกติไหม เด็กบางคนเขาดูหงอยๆ เขาดูเฉยๆ ไม่เล่นไม่ซนหรือทำกิจกรรมต่างๆน้อย อันนี้ก็ต้องแยกให้ดีว่าเป็นเพราะว่าเขาดูเป็นเด็กเรียบร้อย หรือจริงๆเป็นว่าเขาซีดนะครับ เพราะว่าถ้าเขาซีดหรือระดับเลือดน้อยเนี่ยมันเหมือนไม่มีพลังในการจะทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตเด็กนะครับเด็กที่มีโลหิตจางนะครับ หรือว่ามีระดับเลือดแดงน้อย ที่เราเรียกว่าเด็กซีดนั้นเนี่ย มันจะมีผลนะฮะ ทั้งในเรื่องของการเจริญเติบโตของเขา อาจจะมีการเจริญเติบโตที่ช้ากว่าเด็กทั่วไปนะครับ แล้วก็ความสามารถในการใช้ชีวิต ส่วนใหญ่จะเรียกว่ากิจกรรมหรือว่าการละเล่นของเขา อาจจะไม่เล่นไม่เหมือนไม่ซน เหมือนไม่ขยับเขยื้อนอะไรเท่าเด็กคนอื่นนะครับซึ่งถ้ามีผลกระทบอันนี้ในเรื่องการเจริญเติบโตทำให้เติบโตช้าก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีกับสุขภาพเขา ถ้าเป็นเรื่องของพัฒนาการนะครับ ถ้าเขาไม่ค่อยมีการทำกิจกรรมต่างๆที่จะเรียนรู้ ก็จะมีผลกระทบกับพัฒนาการหรือสุขภาพกายรวมถึงความสามารถในชีวิตของเขาได้ครับ โลหิตจางในเด็กนั้นเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง จริงๆสาเหตุหลักๆเนี่ยนะครับมันมีอยู่ประมาณสามกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือการสร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันมีน้อยลง เม็ดเลือดแดงนั้นสำคัญครับในการนำสิ่งดีๆเป็นประโยชน์กับร่างกายนำออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์สมอง เซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์หัวใจและเซลล์สำคัญในร่างกาย ถ้าเม็ดเลือดแดงมันสร้างน้อยนะฮะเพราะว่าขาดสารอาหาร นะครับก็จะมีผลทำให้ซีด กรณีที่สอง เม็ดเลือดแดงนั้นมันถูกทำลายมากนะครับเช่นมีโรคของ เม็ดเลือดแดงผิดปกตินะฮะหรือโรคพันธุกรรมเม็ดเลือดแดงผิดปกติอาทิเช่นโรคทาลัสซีเมีย ทำให้เม็ดเลือดแดงมันแตกตัวสลายตัวง่ายทำให้จำนวนเม็ดเลือดแดงไม่เพียงพอที่จะนำออกซิเจนหรือสิ่งดีๆไปเลี้ยงสุขภาพของเด็กนะครับ นอกจากนี้มันยังมีอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่ ตัว ต้นกำเนิดของโรงงานที่สร้างเม็ดเลือดแดง เขาเรียกสเต็มเซลล์นั้นมันมีจำนวนน้อย ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่พบไม่บ่อยนะครับเช่นกลุ่มโรคไขกระดูกไม่ทำงานหรือไขกระดูกฝ่อ สาเหตุที่เราจะพบบ่อยที่สุดจะเป็นสาเหตุที่หนึ่ง และสาเหตุที่สอง ครับสาเหตุที่หนึ่งที่พบบ่อยก็เหมือนที่เราอาจจะเคยได้ยินคือภาวะขาดสารอาหารธาตุเหล็ก นะครับซึ่งก็เป็นปัญหาของเด็กทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทย นะครับเนื่องจากว่าเด็กๆเนี่ยอย่างที่เราเห็นใช่ไหมครับเขาต้องเจริญเติบโตอัตราการเจริญเติบโตของเขานั้นรวดเร็ว การกินอาหารต่างๆบางทีก็ยังกินไม่เก่งเท่าเด็กโตหรือผู้ใหญ่ ก็เลยทำให้ความต้องการสารอาหารต่างๆมันมีความต้องการมาก นะร่างกายเติบโตและพัฒนาเร็วทีนี้อาหารหลายๆอย่างที่เด็กกินเนี่ยบางทีมันไม่มีธาตุเหล็กไม่เพียงพอ นะครับบางทีเด็กทานแต่นมอย่างเดียว ได้แคลเซียมแต่ธาตุเหล็กนั้นมีน้อย ธาตุเหล็กมีมากในไข่แดงในตับในเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับซึ่งบางทีเด็กหลายคนก็ยังไม่สามารถกินได้ก็เลยทำให้ปัญหาการขาดธาตุเหล็กนั้น พบได้บ่อยมากทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทย นะครับ ส่วนสาเหตุอันดับสองที่ผมก็กล่าวว่าก็เป็นสาเหตุที่พบบ่อยนะครับโดยเฉพาะในประเทศไทย หรือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เราอยู่กันเนี่ยก็คือภาวะพันธุกรรม เม็ดเลือดแดงทาลัสซีเมียนะครับคือโรคทาลัสซีเมียนั่นเอง โรคกลุ่มนี้มันเป็นโรคที่ถือว่าพบบ่อยนะครับ แล้วก็เนื่องจากพันธุกรรมเชื้อสายของคนไทยเราเนี่ย มีภาวะแฝงของยีนทาลัสซีเมียนะครับเป็นยีนที่ทำให้เม็ดเลือดแดงมีความบกพร่อง สร้างเม็ดเลือดแดงได้มามีความไม่สมบูรณ์แบบแล้วก็ทำให้เม็ดเลือดแดงนั้นไม่มีเสถียรภาพและแตกตัวง่ายนะครับเด็กกลุ่มนี้เนี่ยมักจะไม่ขาดธาตุเหล็กนะครับร่างกายมักจะดูดซึมธาตุเหล็กได้เยอะแต่พอเม็ดเลือดแดงแตกมากๆเนี่ยนะครับมันไปทำลายในม้ามในตับทำให้เด็กกลุ่มนี้มีทั้งความซีดและความตัวเหลืองและมีม้ามมีตับโต ความซีดมากๆเรื้อรังก็ทำให้เด็กกลุ่มนี้ตัวเตี้ยหรือว่าการเจริญเติบโตไม่ดี นะครับแล้วถ้าซีดมากๆก็มีผลกระทบกับการทำงานของหัวใจ สาเหตุที่พบบ่อยจริงๆก็คือสาเหตุอันดับหนึ่งขาดสารอาหารธาตุเหล็ก สาเหตุอันดับสองที่เขาพบค่อนข้างบ่อยคือภาวะโรคทาลัสซีเมียครับ คือการเราเจอป้องกันอย่างไรนะไม่ให้เด็กของเราเนี่ยมีภาวะซีดนะครับ ถ้าภาวะซีดนั้นเกิดจากได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเด็กบางคนเขามีโรคเลือดที่เลือดออกง่ายและเสียเลือดเรื้อรังนะครับ การได้สารอาหารไม่เพียงพอเนี่ยเราก็ต้องพยายามให้เขาได้รับอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงขึ้นนะครับอาทิเช่น อาจจะต้องมีพยายามทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ด้วยทานไข่แดงนะฮะหรือทานตับให้มากขึ้นด้วยนอกเหนือจากทานอาหารอื่นที่มีประโยชน์หรือว่าทานนม เด็กหลายคนเนี่ยอายุเกินหกเดือนหรือเกินขวบหนึ่งแล้วแต่ยังทานนมปริมาณมากจนอิ่มท้องนะครับบางทีเราเรียกว่าอิ่มทิพย์พออิ่มแล้วเนี่ยจะไปฝึกจะไป กระตุ้นให้เขาทานอาหารที่เป็นกลุ่มเนื้อสัตว์หรือกลุ่มอื่นก็จะยากงั้นผู้ปกครองหรือผู้ที่ดูแลก็ต้องแบ่งสัดส่วนของอาหารที่ให้ทานให้เหมาะสม แบ่งกระเพาะน้อยๆของเขาให้ได้สารอาหารให้ครบถ้วนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องพยายามพยายามทำแล้วเด็กก็จะได้โภชนาการอาหารต่างๆได้ครบถ้วนด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามในเด็กที่มีภาวะโลหิตจางจากขาดธาตุเหล็กซึ่งผมเรียนแล้วว่าพบบ่อย ถ้าเกิดความซีดนั้นมีมาก นะครับก็อาจจะจำเป็นต้องรับประทานยาน้ำธาตุเหล็กช่วยเสริมหรือช่วยบำรุงเพิ่มเติมขึ้นนะครับการขาดธาตุเหล็กนั้นมีผลกระทบกับพัฒนาการทางสมองนะครับสมรรถภาพในการเรียนด้วยนอกเหนือจากความซีดหรือความที่ดูเหนื่อยๆดูเฉยๆนะครับเราก็อยากให้เด็กและเยาวชนของเรามีสุขภาพดีนะฮะมีความแข็งแรงเจริญได้ดีทั้งกายและใจและสติปัญญา นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องของ ภาวะโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียใช่ไหมครับ เรื่องโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียนั้นก็จริงๆเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญ ในประเทศบ้านเราและหลายๆประเทศทั่วโลกนะฮะโดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ภาวะทาลัสซีเมียนั้นเนี่ยต้องต้องเข้าใจว่า เด็กที่ป่วยเป็นโรคนั้น เขากำเนิดจากคุณพ่อและคุณแม่ที่มียีนหรือภาวะแฝง ของทาลัสซีเมียโดยที่ผู้ปกครองทั้งสองท่านคุณพ่อแม่ทั้งสองท่านนั้นท่านไม่ได้มีอาการอะไรท่านไม่ได้ป่วยไม่ได้ซีดเพียงแต่ว่ายีนนี้มันซ่อนอยู่ นะครับคนไทยเราเนี่ยมีภาวะยีนแฝงหรือยีนพาหะทาลัสซีเมียเนี่ยถึงประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ก็คือประมาณหนึ่งในสามของคนไทย ที่เราเราท่านท่านเห็นเดินไปเดินมาใช้ชีวิตตามปกติเนี่ยมียีนนี้แฝงอยู่ ทีนี้ตรงนี้ถ้าท่านได้ทราบข้อมูลความรู้ แบบนี้เนี่ย ท่านสามารถปรึกษาแพทย์นะฮะที่ดูแลให้คำแนะนำไม่ว่าจะก่อนแต่งงานหรือว่าก่อนตั้งครรภ์หรือว่าแม้กระทั่งกุมารแพทย์โรคเลือดนะครับที่จะวิเคราะห์นะฮะเลือดของท่านว่าท่านมีภาวะแฝงทาลัสซีเมียหรือไม่ ถ้าท่านมีท่านหนึ่งอีกท่านเป็นปกติ อย่างเงี้ยลูกท่านไม่มีโอกาสป่วย อย่างมากก็เป็นแค่แฝงหรือพาหะซึ่งถือว่ายอมรับได้ แต่ถ้าทั้งสองท่านทั้งคุณพ่อและคุณแม่ มีภาวะยีนแฝง ทาลัสซีเมีย และเป็นยีนชนิดเดียวกันนะฮะเช่นเป็นยีน A กับ A หรือ อัลฟา อัลฟา เหมือนกัน หรือเป็นยีน B กับ B เบต้า เบต้า เหมือนกันนะฮะหรือเบต้าทาลัสซีเมียกับ E เหมือนกันนะครับ สิ่งนี้รีบปรึกษาแพทย์แล้วดูว่าจะใช้วิธีในการวิเคราะห์ป้องกันอย่างไร เพื่อไม่ให้บุตรที่เกิดใหม่นั้น ป่วยเป็นโรคทาลัสซีเมียนะครับ ถ้าเด็กเป็นโรคโลหิตจางเพราะขาดสารอาหารหรือว่าขาดธาตุเหล็กนั้น จะมีวิธีรักษาได้อย่างไร จะรักษาได้หายขาดไหม ก็เป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ เพราะว่าอย่างที่กล่าวแล้วว่าปัญหาของการขาดธาตุเหล็กหรือสารอาหาร เป็นเรื่องที่พบบ่อยมากๆเลยทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทย นะครับ บางบางท่านเนี่ยครอบครัวเศรษฐานะดีมากหรือไม่ดีมากก็เกิดได้นะครับ เพราะบางทีมันเป็นปัจจัยของตัวเด็กด้วย เด็กบางคนเขาร่างกายเติบโตเร็ว เขาก็ต้องการสารอาหารที่เพียงพอกับตัวเขา นะครับ แล้วก็แน่นอนครับบางท่านเศรษฐานะไม่ค่อยดี โภชนาการไม่ค่อยดี มันก็จะมีผลกระทบต่อตัวธาตุเหล็กนี้ด้วย ทีนี้ในแง่ของการจะดูแลรักษานั้นเนี่ย การภาวะขาดธาตุเหล็กเนี่ยนะครับ จริงๆก็คือเราก็พยายามให้ธาตุเหล็กหรือสิ่งที่ประโยชน์อันนี้เติมเต็มให้เด็ก ธาตุเหล็กนั้นก็ใช้วิธีรับประทานนะครับ งั้นนอกเหนือจากทานอาหาร พยายามสนับสนุนให้ทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงขึ้น อาทิเช่น อาหารพวกเนื้อสัตว์นะครับ ไข่แดง ทานตับนะครับ หรือถ้าเด็กโตหน่อยถ้าทานเลือดได้ก็ก็เป็นแหล่งของธาตุเหล็กนะครับ ผักใบเขียวเองก็มีธาตุเหล็ก ด้วยนะครับ แต่อาจจะดูดซึมได้ในสัดส่วนไม่ไม่มากเท่า สารอาหารจากเนื้อสัตว์นะครับ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรจะให้ให้เขารับประทาน ที่กรณีที่ขาดธาตุเหล็กมากแล้วซีดมากเนี่ยทางคุณหมอเด็กทางโรคเลือดเนี่ยเราก็แนะนำให้ทานยาธาตุเหล็ก เอ่อไม่อยากให้เรียกว่ายาก็ได้ครับ ก็เรียกว่าสารอาหารธาตุเหล็กนะเป็นน้ำสีดำๆนะฮะ นะครับ ก็มันมันก็จะช่วยให้เขาได้รับ ธาตุเหล็กเพียงพอจะได้ไปเสริมสร้างระดับเลือด ไปช่วยบำรุงสมองบำรุงร่างกายเขานะครับงั้นสิ่งนี้ถ้าปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอนะครับ แล้วก็ ร่วมมือร่วมใจกันให้ดีในการดูแลลูกหลานของท่าน ก็สามารถรักษาหายขาดได้ อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเด็กยังเล็กก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าจะต้องทานยาน้ำธาตุเหล็กนั้นเสริมไปหลายปีนะครับนะครับ แต่ถ้าเด็กโตหน่อยก็อาจจะทานช่วงสั้นๆไม่กี่เดือน ครับ และถ้าเด็กเป็นโรคโลหิตจางจากทาลัสซีเมียนะครับ จะมีทางรักษาได้ไหม จะรักษาหายขาดหรือเปล่านะจะทำอย่างไรดีนะครับ ก็เป็นปัญหาที่พบบ่อยนะครับ เนื่องจากภาวะแฝงทาลัสซีเมีย หรือภาวะพาหะทาลัสซีเมียในประชากรไทยเราเนี่ยมีเยอะมากถึงหนึ่งในสามของประชาชนของเรานะครับ แล้วก็ เด็กที่เกิดใหม่ ถ้าไม่ได้มีการป้องกันหรือแนะนำความรู้ในส่วนนี้แล้วให้เกิดโดยธรรมชาติเนี่ยก็จะทำให้มีเด็กเกิดใหม่ แล้วก็มีประชากรประมาณร้อยละหนึ่งนะครับที่มีโรคทาลัสซีเมีย แม้ว่าโรคทาลัสซีเมียนั้นมันมีหลายชนิด บางคนเป็นชนิดไม่รุนแรง อาการซีดไม่มาก อาจจะไม่ใช่เป็นปัญหาอะไรมากมายนัก กลุ่มโรคทาลัสซีเมียนั้นก็จะทานยาเม็ดโฟลิกนะครับ ตัวกรดโฟลิกส่วนใหญ่จะเม็ดสีเหลืองๆนั้นไม่ใช่ธาตุเหล็กนะครับ อันนี้อย่าสับสนชื่อคล้ายๆกัน ตัวนี้ช่วยบำรุงเม็ดเลือดที่สร้างใหม่ นะครับ เพื่อพยายามมาชดเชยเม็ดเลือดแดงที่เปราะแตกตัวสลายง่ายนะครับ ในกรณีถ้าเขาเป็นโรคทาลัสซีเมียแบบปานกลาง นะครับ ความซีดปานกลาง มีตับมีม้ามโตปานกลาง การเจริญเติบโตอาจจะพอไปได้ แต่จะดูซีดดูเหลืองหน่อย กลุ่มนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีไข้ มีติดเชื้อ มีไม่สบาย ทำให้ระดับเลือดเขาต่ำมากเกินไป กลุ่มโรคทาลัสซีเมียแบบปานกลางก็อาจจะจำเป็นต้องให้เลือด ให้เลือดเขาชดเชย ทดแทนให้เขาบ้างเป็นบางครั้งคราวนะครับ แล้วก็ทานโฟลิกด้วย อาหารโภชนาการที่มีประโยชน์ทุกอย่างเนี่ยแนะนำให้ทานไว้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า บุตรหลานของท่านโชคร้ายมาเป็นโรคทาลัสซีเมียแบบรุนแรงนะฮะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นชนิดพวกเบต้าทาลัสซีเมียเนี่ย แบบรุนแรงนั้นก็น่าเห็นใจนะครับ เพราะว่าเด็กนั้นเนี่ยความซีดมากนะครับ ตัวเหลือง ตับโตม้ามโต ถ้าซีดมากๆไม่ได้ดูแลแก้ไขก็อาจจะตัวเตี้ยตัวแคระตัวแกรนแล้วก็โครงสร้างหน้าอาจจะผิดปกตินะครับ ถ้าเด็กรู้ความบางทีก็จะถูกเพื่อนล้อเลียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็น่าเห็นใจ โรคทาลัสซีเมียแบบรุนแรง อย่างโรคเบต้าทาลัสซีเมียนั้นเนี่ย ถ้าการรักษาประคับประคอง นะครับ ก็อาจจะช่วยด้วยการให้เลือดนะครับ ให้เลือดเป็นประจำทุกเดือน ให้ทานโฟลิกนะครับ ให้พยายามป้องกันอย่าให้ติดเชื้อต่างๆ ฉีดวัคซีนป้องกันโรคที่สำคัญอาทิไข้หวัดใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็ดูแลสุขอนามัยให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าถึงขั้นที่ว่าเอ่ออาการรุนแรงแล้วแต่โชคดีว่ามีผู้บริจาค สเต็มเซลล์หรือไขกระดูกเนี่ยอันนั้นก็ใช้วิธีการปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับ แต่ก็คงต้องพิจารณาเป็นรายๆไป คงไม่สามารถทำได้ทุกกรณี นะฮะงั้นในเรื่องของโรคโลหิตจางทาลัสซีเมียนั้นนะครับ การป้องกันสำคัญมากนะครับ ถ้าป้องกันได้จะได้ไม่ต้องทุกข์กายทุกข์ใจในการจะมีเด็กของท่านป่วย แต่ถ้าแม้นว่าถ้าแม้นว่าเด็กของท่านป่วยแล้วเนี่ยก็อย่าเสียกำลังใจนะฮะอย่าท้อใจ ทางการแพทย์นะฮะการแพทย์ในปัจจุบันก็มีวิธีการช่วยให้เด็กแข็งแรงขึ้นปลอดภัยมากขึ้นหรือใช้ชีวิตอยู่ใน ในโลกปัจจุบันได้อย่างอย่างใกล้เคียงหรือสุขภาพทัดเทียมกับเด็กทั่วไปครับ ขอให้ฝากคำแนะนำถึงผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่ของเด็กๆ ก็ เด็กนะครับเป็นวัยของมนุษย์เราซึ่งยังต้องการการทนุถนอมประคับประคองและนำทาง เพื่อให้เขาเติบโตไปเป็นเยาวชนและผู้ใหญ่ที่ดีและมีคุณภาพ ถ้าท่านผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลบุตรหลาน ยังมีข้อสงสัยหรือประเด็นคำถาม อยากปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพของลูกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องโรคซีดหรือโลหิตจาง ท่านสามารถปรึกษากับกุมารแพทย์โรคเลือดนะครับก็คือคุณหมอเด็กที่ดูแลโรคเลือดหรือโลหิตวิทยาได้นะครับณสถานพยาบาลต่างๆที่ท่านสะดวกนะครับก็ท่านจะได้รับความกระจ่างมากขึ้นเพื่อเราจะได้ช่วยกัน ให้เด็กๆของเรามีทิศทางการเจริญเติบโตที่สุขภาพดีและก็เป็นเยาวชนและกำลังสำคัญของประเทศชาติเราที่มีคุณภาพในอนาคตครับ สวัสดีครับ